สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ใน channel ของเชอรี่นั่นเองนะคะ ครั้งนี้นะคะที่เชอรี่กลับมา อยากจะบอกว่า มีข่าวดีมาบอก สำหรับใครนะคะที่ชอบลดน้ำหนัก ใครบ้างคะที่อยากจะหุ่นดี อยากมีหุ่นสวยๆนะคะ แขนกระชับ ขากระชับ พุงไม่มีพุงไม่ยื่น วันนี้ค่ะเป็นข่าวดีสำหรับคุณแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ LB นะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ LB นะคะของดีเจต้นหอม วันนี้นะคะ LB สูตรนั้นปรับให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ แน่นอนค่ะเราคงเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาตินะคะ ความปลอดภัยแบบ 100% สิ่งสำคัญเลยค่ะ วันนี้นะคะ LB สูตร 2 นะคะ ซึ่งเรานะคะได้บอสคนที่ 5 มานั่นคือนี่เลยบอสปูไปรยานั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเชลิก็แต่งตัวเหมือนแซ่บๆหน่อยนะคะ ให้เหมือนบอส <laughs> ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่าวันนี้ค่ะ สูตร 2 ของ LB นะคะ ดีกว่าเดิมยังไงอ่ะหลายๆ คนเวลาลดน้ำหนักใช่ไหมคะ เราก็จะได้แค่ลดน้ำหนักหุ่นดีขึ้นถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ สูตรใหม่ จะช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในเลือดของคุณได้ด้วย คนที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือจะเป็นพวกอะไรบ้างคะโรคต่างๆ นั่นเอง เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง น้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ LB สูตร 2 ของเราจะช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในเลือดของคุณด้วยค่ะ ดีไหมคะ แน่นอนว่าต้นทุนนะคะในการผลิตมันสูงขึ้นนะคะ เพราะปกติแล้วตัวสูตรเก่าเนี่ยจะมีส่วนผสมแค่ 4 อย่างค่ะ แต่ตัวนี้ค่ะมีส่วนผสมถึง 14 อย่างด้วยกันนะคะ เราขายราคาเท่าเดิมเลย นั่นก็คือ 590 บาทนะคะ 30 เม็ด ซึ่งในกล่องนี้นะคะ 1 กล่องนะคะ จะแบ่งเป็น 2 อย่างด้วยกัน 20 เม็ดนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการลดน้ำหนักค่ะ และอีก 10 เม็ดนะคะ จะเป็นตัวดีท็อกซ์ซึ่งแน่นอนว่าในนี้นะคะจะได้ทั้งการดีท็อกซ์และการลดน้ำหนักไปด้วยในตัวนะคะ ซึ่งคุ้มมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่ชอบลดน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ ในสินค้าตัวนี้นะคะ เราผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานผ่านฮาลาลเรียบร้อยนะคะ แน่นอนว่าแบบนี้ค่ะสินค้าเราก็จะได้ฮาลาลสำหรับคนที่ทานเจนะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ เพราะตัวนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมใด ๆ จากสิ่งมีชีวิตเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะร่วมโปรเจกต์กับเรานะคะ ซึ่งโปรเจกต์นี้บอกเลยว่าสาดเงินสาดทองไม่อั้นนะคะ ดูตรงนี้ให้ดีๆเลยค่ะ คุณจะรวยรวยรวยเลย เพราะว่ารอบนี้นะคะ เราสาดเงินและฟาดทองแบบจัดหนักมากๆเลยนะคะอ่ะมาดูโปรแรกกันเลยค่ะดูตรงนี้ตามนะคะ โปรแรกนะคะ ทุกๆนะคะ100 กล่องค่ะ แจกฟรีนะคะ ทองคำหนัก 1 กรัมทองคำหนัก 1 กรัมนะคะ ทุกๆ 100 กล่องคุณจะได้อยู่แล้วนะคะ และเรามีทองเอ็กซ์ต้าให้อีกนะคะ ทุกๆ 500 กล่องนะคะ คุณจะได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ทองคำหนัก 5 กรัมนะคะ เราแถมให้คุณไปอีกค่ะ อีก 1 กรัมเป็น 6 กรัมนะคะ ลองไปดูโปรถัดไปเลยค่ะ ทุกๆนะคะ 1,000 กล่องนะคะ 1,000 กล่องคุณจะได้อยู่แล้วนะคะ ทองคำฟรีนะคะ 10 แท่งนะคะ ก็คือ 10 กรัมนั่นเอง เราแถมให้อีกทองอีก 2 กรัมนะคะ และเรามีเขาเรียกว่า cash back นะคะ cash back ก็คือเป็นเงินก้อนที่กลับไปให้คุณเพิ่มให้อีกนะคะ 15,000 บาท คือง่ายๆ คุณได้ทองไปแล้ว เราให้เงินกลับให้คุณไปอีกนะคะ อันนี้ก็คือ 1,000 กล่องนั่นเองนะคะโปรต่อไปนะคะ ทุกๆ 5,000 กล่องนะคะ ทุกๆ 5,000 กล่อง คุณจะได้รับทองอยู่แล้วนะคะ 50 แท่งนะคะ เราเพิ่มให้อีกค่ะ อีก 10 แท่ง รับกันไปฟรีๆเลยนะคะ มูลค่ากว่า 14,500 บาท ไม่พอนะคะ ไม่พอ เรามีให้อีกนะคะ cashback นะคะ รับเพิ่มไปอีก 75,000 บาท โอ้ย จัดเต็มมากๆเลยนะคะ แถมไม่พอนะคะ เรามีโปรโมชั่นเพิ่มให้อีกนะสำหรับทุกๆ 5,000 กล่องนะคะ และเพิ่มไปค่ะ Double Cashback นะคะ มูลค่า 15,000 บาทนะคะ เบ็ดเสร็จเนี่ย รวมแล้ว 177,000 บาท โอ้ย โปรมันแซ่บมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะทุกๆ 20,000 กล่องนะคะ นี่ค่ะคุณจะได้ทองคำนะคะ 200 แท่ง แถมไปอีกนะคะ ทองเพิ่มไปอีก 40 แท่งนะคะ มูลค่ากว่า 58,000 บาท นี่ไม่พอนะคะ เรามี cashback ให้อีก มูลค่ากว่า เพิ่มไปอีกนะคะ 300,000 บาท รวมกับ Double Cashback ไปอีกนะคะ อีก 200,000 บาท คุณพระ ใครนะคะที่บอกเลยอันนี้เขาแค่คร่าวๆก่อนนะ เพราะบอกเลยว่าใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาถามโปรโมชั่นอื่นๆกับเชอรี่อีกได้นะคะ เพราะว่า บอกเลยว่ารอบนี้ค่ะ เราสาดเงินฟาดทองกันแบบจัดหนักมากๆเลย ใครนะคะที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนเริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะจองสิทธิ์มา 300 บาทนะคะ ก็เป็นตัวแทนกับเราได้ทันทีนะคะ 300 บาทตรงนี้นะคะ เราจะนำไปหักกับการเปิดบิลนะคะ ครั้งแรกสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาหาเชอรี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0996241619 นะคะ ขึ้นไว้อยู่ข้างล่างนี้นะคะ 0996241619 นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือ Line แอดนั่นเองค่ะ แอดมาที่ @lbslim นะคะ @lbslim นะคะ ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบยังไม่มั่นใจยังไม่กล้าขายนะคะเชอรี่บอกเลยว่าเนี้ยเชอรี่เป็นมืออาชีพในธุรกิจออนไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครนะคะเชอรี่ก็จะมีห้อง train งานให้นะคะ มีทีมสอนงานให้ค่ะ รับรองว่าคุณขายเป็นตั้งแต่พื้นฐานจนถึง advance แน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจทักมาเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ